อารมณ์ความรู้สึกที่ส่งผลกับมนุษย์ตั้งแต่สมัยโบราณกาลก็คือความกลัว และความกลัวที่ทรงพลังที่สุดก็คือความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยมาตั้ง2สัปดาห์เพราะว่า1คือติดสอบ2คือไปเป็นพ่อมดอยู่นะครับ แต่ว่าเนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่นะครับคือจุกๆเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นติ่ง HP Lovecraft แบบผมเนี่ยจะต้องร้องกรี๊ดอย่างแน่นอนสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า HP Lovecraft เนี่ยเขาเป็นใครนะครับผม HP Lovecraft นะครับผมหรือว่า Howard Phillips Lovecraft เนี่ยเขาเป็นนักเขียนชาวอเมริกันครับผมที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1890 ถึง 1937 นะครับผมแนวเรื่องราวที่เขาเขียนเนี่ยนะครับจะถูกเรียกว่า Cosmic Horror แล้ว Cosmic Horror เนี่ยมันคืออะไร ให้ผมอธิบายก่อนก็คือ Cosmic Horror เนี่ยนะครับมันเป็นความน่ากลัวและความสยดสยองจากอวกาศอันไกลโพ้นนะครับผม มันคือพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือขอบเขตการรับรู้และสติปัญญาของมนุษย์ที่สามารถเข้าใจได้ มันคือการที่มนุษย์นะครับผมไปพบเจอหรือว่าต่อสู้กับพลังบางสิ่งที่ทรงอำนาจมากๆ จุดเด่นของเรื่องแนวนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับค่าสติสัมปชัญญะหรือว่า sanity ของเรานั่นเองครับ การที่มนุษย์นะครับผมต้องการจะรู้สิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้เลย ตั้งแต่แรกเนี่ยจะทำให้ค่าสติสัมปชัญญะของพวกเขาเนี่ยลดลงแล้วครับผมแล้วก็อาจจะกลายเป็นบ้าได้ในท้ายที่สุด เพราะว่าสมองของพวกเขานะครับไม่สามารถที่จะประมวลผลสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ทัน อารมณ์มันก็คล้ายๆกับการที่ สมมุติเราเป็นมดนะครับผมแล้วเราไปจ้องมองแผงวงจรคอมพิวเตอร์หรือว่าแผง PCB เนี่ย มดตัวนั้นเนี่ยมันจะเข้าใจหลักการทำงานของแผงวงจร PCB ไหมครับ ก็ไม่ใช่ไหม2คือมันอยู่เหนือระดับสติปัญญาของมดเนี่ยไปมากเป็นล้านเท่าเลย ในนิยายของคุณ HP Lovecraft เนี่ยนะครับมนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าด้อยกว่าเศษฝุ่นในห้วงอวกาศอันยิ่งใหญ่ครับผมและการที่เราเนี่ยไปต่อสู้กับพวกอำนาจที่มาจากแหล่งที่เราไม่รู้จักแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมาทำไม มันทำอะไรได้เนี่ยบางครั้งมันก็ทำให้มนุษย์ของเราเนี่ยสูญเสียสติสัมปชัญญะไปได้ครับและเพราะว่าเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย เราเลยเกิดความกลัวขึ้นในจิตใจครับและการที่เราจะทำความเข้าใจกับพวกมันมากเท่าไหร่เนี่ยพวกเราก็จะยิ่งไม่เข้าใจมากขึ้นเท่านั้นครับเพลงใหม่เกสโนวาสำหรับเรื่องราวของคุณ HP Lovecraft เนี่ยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็คือเรื่องที่ชื่อว่า The Call of Cthulhu หรือว่าเสียงเพรียกจาก Cthulhu นั่นเองนะครับผมคนที่ตาม Pop Culture หรือว่าวงการเกมอย่างเราๆเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ถึงแบบนั้นเนี่ยในสมัยของช่วงที่คุณ HP Lovecraft ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับผมเขาเป็นนักเขียนไส้แห้งนะครับผลงานของเขาเนี่ยไม่ดังเลยแล้วก็ผลงานของเขาเพิ่งจะมาดังหลังจากที่เขาตายไป นักเขียนชื่อดังในสมัยนี้เนี่ยอย่างสตีเฟนคิงผู้ที่เขียนเรื่อง The Mist หรือว่าจอร์จอาร์มาตินเนี่ยคนที่เขียน Song of Ice and Fire นะครับผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก HP Lovecraft ทั้งสิ้นครับเพราะว่าเมื่อคุณได้ไปอ่านผลงานของพวกเขาเนี่ยก็จะรู้ว่าเบื้องหลังของโลกของพวกเขาเนี่ยมันคือ Lovecraft เน้นๆเลย การต่อสู้กับสิ่งที่เราไม่รู้จักและไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและเราไม่สามารถทำความเข้าใจกับมันได้คิโนโกะนาสุก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นครับเพราะว่าคุณดูสิเนื้อหาตอนล่าสุดมันกลายเป็นสู้กับเอเลี่ยนไปสู้กับอำนาจอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลแล้วอ่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปจริงๆจังๆเนี่ยนะครับผมขอให้ทุกคนเตรียมค่า sanity หรือว่าค่าสติสัมปชัญญะของคุณให้พร้อมนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะมีถ้อยคำหรือว่าประโยคบางประโยคที่ทำความเข้าใจได้ยากมากๆเอาล่ะครับก็ผมก็จะขอเริ่มต้นที่ประวัติของตัวน้อง Abigail Williams ตามประวัติจริงก่อนนะครับผมก็คือ มันเริ่มต้นเมื่อปี 1692 นะครับผมเป็นช่วงที่อเมริกาเนี่ยได้เกิดการล่าแม่มดกันเกิดขึ้น Abigail Williams เนี่ยซึ่งตอนนั้นเธออายุประมาณ 12 ปีนะครับผมกับอลิซาเบธแพริสเนี่ยที่อายุได้ 9 ปี ได้อาศัยอยู่กับแอนแพทนัมที่อายุประมาณ 12 ปี ซึ่งเด็ก 3 คนนี้เนี่ยเขาได้อาศัยอยู่กับลุงของแพทนัมครับที่มีชื่อว่าซามูเอลซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้นำนิกายโปรเตสแตนต์รวมถึงเป็นนายกเทศมนตรีท้องถิ่นอีกด้วย และจู่ๆครับก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าลูกสาวของตระกูลแพทนัมเนี่ยกับเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มมีอาการผิดปกติหลายอย่างเช่น กรีดร้องไม่เป็นภาษาพูดจาดูหมิ่นพระเจ้าหรือแม้แต่กระทั่งลงไปชักดิ้นชักงอที่พื้นซามูเอลเองเนี่ยก็ได้เรียกหมอมาครับแต่ว่าหมอเนี่ยก็ไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรแล้วก็ลงความเห็นไปที่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเวทมนต์ ด้วยเหตุนี้เอง Abigail Williams จึงโดนสอบสวนครับและเธอเนี่ยก็ได้พูดชื่อคน3คนขึ้นมา1คือทีทูบา2คือซาร่าออสบอร์นและซาร่ากูดว่าพวกเธอนี่แหละเป็นแม่มดและเป็นสาเหตุของเรื่องราววุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน แต่แล้วผลประกอบการก็ออกมาครับว่า ทีทูบาเนี่ยที่เป็นทาสรับใช้คาริเบียนที่อาศัยอยู่ในบ้านของซามูเอลเองได้สารภาพว่าเธอเนี่ยทำการฝึกเวทมนต์คาถาของแม่มดจริงๆแล้วก็ได้อบเค้กที่ผสมกับปัสสาวะผู้หญิง มาให้เด็กกิน และตัวเธอเองก็ได้ยังบอกอีกว่าเธอได้สมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มแม่มดอีกหลายคนเพื่อประกอบการชั่วในเมืองของซาเลมนั่นนะครับผมทำให้เรื่องเนี่ยลุกลามขยายใหญ่โตจนมีชาวเมืองมากกว่า150ชีวิตถูกจับมาประหารเนื่องด้วยตั้งข้อสงสัยว่าพวกเธอเนี่ยเป็นแม่มดส่วนข้อมูลของ Abigail Williams เนี่ยก็ได้หายไปเลยครับแล้วก็ไม่มีการบันทึกเรื่องราวของเธออีกเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าบางทีตัวของอบิเกลเองนี่แหละคือแม่มดตัวจริงนี่แหละครับคุณสังเกตเห็นไหมว่าแค่ความกลัวในสิ่งที่เราไม่เข้าใจสามารถทำให้มนุษย์เป็นบ้าได้ขนาดไหนหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดการล่าแม่มดขึ้นเนี่ยก็คือสาเหตุนี้เลยครับ ต่อมาเนี่ยก่อนที่ผมจะไปพูดถึงประวัติของ Abigail Williams ใน Fate Go เนี่ยผมจะต้องขอเล่าอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องราวหนึ่งในนิยายของคุณ HP Lovecraft ที่ชื่อว่า The Dunwich Horror ถามว่าทำไมผมถึงต้องเล่าเรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเตรียมค่าสติของคุณให้พร้อม เราไปกันเลยครับ เรื่องราวเรื่องนี้เริ่มต้นที่เมืองที่ชื่อว่าดันวิช เป็นเมืองไกลปืนเที่ยง ตั้งอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา เป็นเมืองที่ห่างไกลความเจริญ ผู้คนส่วนมากไม่ได้รับการศึกษาตามระบบหลักสูตร และในเขตของตัวเมืองนั้นได้ปรากฏวงล้อมเสาหินประหลาด ที่มีอายุเก่าแก่มาก และไม่รู้ว่าใครได้ทำการสร้างมันขึ้นมา ซึ่งในเมืองดันวิชแห่งนี้เองก็ได้มีตระกูลของชนชั้นสูงอาศัยอยู่ด้วย หนึ่งในนั้นถูกเรียกว่าตระกูลเวสลีย์ สมาชิกประกอบด้วยผู้เฒ่าเวสลีย์ ซึ่งผู้เฒ่าคนนี้นั้นมีสติที่ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ เขาเป็นคนที่ชอบเก็บหนังสือเก่ามากๆเอาไว้ และชอบหมกมุ่นเกี่ยวกับพวกคาถาอาคมอยู่ตลอดเวลา และลูกสาวของผู้เฒ่าเวสลีย์ที่มีผิวสีเผือก ชื่อว่า ลาวิเนียเวทลีย์ เป็นคนที่ไม่ค่อยสมประกอบเช่นกัน วันๆเธอเอาแต่นั่งเหม่อลอย ไม่ก็ไปเดินเล่นในหุบเขาเพียงลำพัง แต่แล้ววันวันหนึ่ง ตระกูลเวสลีย์นี้ก็ได้มีสมาชิกของตระกูลเพิ่มเข้ามาหนึ่งคน ชาวบ้านได้รับรู้เรื่องนี้ ผ่านการที่ผู้เฒ่าเวสลีย์ได้ไปป่าวประกาศถึงทารกคนนี้ ในขณะที่เขาได้ทำการจับจ่ายใช้สอยอยู่ในตลาด ว่าทารกคนนี้ เป็นบุตรของลาวิเนียลูกสาวของตน และพ่อของเด็กคนนี้นั้นไม่ได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เลย เขายังได้กล่าวไว้ว่า สักวันหนึ่ง เด็กคนนี้จะตะโกนกู่ร้อง ชื่อผู้ที่เป็นบิดาของตนบนยอดเขา ซึ่งในค่ำคืนที่เด็กคนนี้ได้เกิดขึ้นมา ก็ได้ปรากฏเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองไปทั่วทั้งหุบเขา สุนัขในตัวเมืองนั้นก็พากันเห่าหอนอย่างไร้สาเหตุ เมื่อคนในหมู่บ้านได้ยินว่ามีทารกเกิดใหม่ที่ตระกูลเวทลีย์ก็พากันไปเยี่ยมเยือน แต่พวกเขานั้นได้พบว่าหนูน้อยเวทลีย์มีผิวคล้ำแก้มเหลือง ช้ำเลือดช้ำหนอง และหน้าตาคล้ายกับแพะ รวมถึงไม่มีคางอีกด้วย วิลเบอร์เวทลีย์นั้น เขาเป็นเด็กที่เติบโตไวมาก สามารถเดินและพูดได้ภายในไม่กี่เดือน เสียงของเด็กคนนั้นที่เปล่งออกมา มันเป็นเสียงที่แปลกมากๆ ราวกับว่าไม่ได้มาจากกล่องเสียงของมนุษย์ ซึ่งเขานั้นมักจะใส่สวมเสื้อโค้ทยาวหนาเตอะเพื่อปกปิดร่างกายของตัวเองเอาไว้ มีกลิ่นตัวที่เหม็นและไม่ค่อยถูกกับสุนัขเท่าไหร่ ณตอนนี้ วิลเบอร์เวสลีย์มีอายุ 10 ปีบริบูรณ์ ความสูงทั้งหมด 7 ฟุต หรือว่า 210 เซนติเมตร และยังคงโตขึ้นเรื่อยๆ คุณปู่เวสลีย์และวิลเบอร์นั้นได้ร่วมมือกันต่อเติมโรงนาของบ้านตัวเอง โดยที่เหล่าชาวบ้านนั้นก็ไม่รู้ว่าพวกเขาทำไปทำไม เหตุการณ์ผิดปกติอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกเขาชอบกว้านซื้อวัวจากในหมู่บ้านมาเยอะมาก แต่ว่าจำนวนของวัวในบ้านเขานั้นมันกลับไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย อีกทั้งวัวบางตัวนั้นก็เริ่มจะแสดงอาการแปลกประหลาด ราวกับว่าเป็นโลหิตจาง และมีแผลเวอะหวะตามร่างกาย คล้ายกับโดนทำร้าย ผู้เฒ่าเวสลีย์นั้นก็ได้เสียไปหลังจากนั้นไม่นาน และลาเวเนียเวสลีย์ก็ได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย วิลเบอร์เวสลีย์นั้นได้ทำการเขียนจดหมายไปยังมหาลัยที่มีหอสมุด เพื่อถามหาหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Necronomicon เมื่อพบสถานที่ที่ได้ตอบกลับจดหมายของเขาแล้ว วิลเบอร์ได้เดินทางไปยังเมืองอาคัมเพื่อที่จะไปขอดูหนังสือ ซึ่งห้องสมุดนั้นมีบรรณารักษ์ที่ชื่อว่าเฮนรี่อาร์มิเทจโดยตัวของเฮนรี่นั้นได้ให้วิลเบอร์เข้ามาชมสำเนาของ Necronomicon วิลเบอร์ได้ขอเขาคัดลอกเนื้อหา ซึ่งเฮนรี่ก็ตอบตกลง แต่ว่าพอเฮนรี่ไปเห็นเนื้อหาที่วิลเบอร์ได้ทำการคัดลอก ก็ปรากฏว่าเนื้อหานั้นมีชื่อของสิ่งแปลกๆที่เฮนรี่ไม่เคยจะได้ยินมาก่อน เช่น ยอกโซทอส คาซูลู และชุบนิโคลัส หลังทำการคัดลอกเสร็จแล้ว วิลเบอร์ก็ได้ขอบรรณารักษ์ว่า ขอเอาสำเนานี้กลับไปได้ไหม เฮนรี่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เขาเลยห้ามเอาไว้ ซึ่งตัวของวิลเบอร์นั้นก็ได้กลับไปแต่โดยดี หลังจากนั้นไม่นาน เฮนรี่ก็ได้พบว่ามีผู้หนึ่งพยายามจะบุกเข้าห้องสมุดมา โดยมีเสียงของสุนัขเฝ้ายามเห่าอยู่เป็นระยะ พอเฮนรี่เดินไปดู ก็ปรากฏสุนัขเฝ้ายามนั้นกำลังกัดกินและแทะเนื้อของผู้บุกรุกอยู่ ซึ่งนั่นก็คือวิลเบอร์นั่นเอง เฮนรี่พอได้เห็นร่างกายของวิลเบอร์นั้นก็ตกใจมาก ท่อนบนของเขานั้นมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์อยู่ แต่ท่อนล่างของเขานั้น เป็นสิ่งที่ยากจะอธิบายในหลักการของมนุษย์ เป็นสิ่งที่เขาไม่เข้าใจและไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต พอร่างของวิลเบอร์ใกล้จะตาย ร่างกายของเขาก็ค่อยๆสลาย กลายเป็นวุ้น และละลายหายไป และในช่วงเวลาเดียวกัน กลับไปที่ดันวิช โรงนาของตระกูลเวสลีย์ก็ระเบิดออก โดยมีอะไรสักอย่างพังออกมา สิ่งนั้นคืออสุรกายล่องหนที่ออกมาอาละวาดในตัวเมือง ทุกที่ที่มันเดินไป จะทิ้งร่องรอยคล้ายกับเมือกเอาไว้ พอเฮนรี่ได้รู้ข่าวเรื่องนี้ เขาก็ได้ทำการศึกษา และได้ทำการถอดความของหนังสือ Necronomicon จนสติของเขาเกือบหลุดไปเลยทีเดียว จากนั้นเฮนรี่พร้อมกับพรรคพวกของเขา ก็ได้ไปเยือนดันนิชโดยพกผงวิเศษติดตัวไปด้วย ซึ่งผงนี้เมื่อโปรยไปแล้วจะสามารถเปิดเผยร่างกายของอสูรร้ายออกมาได้ เฮนรี่เมื่อมาถึงดันนิชแล้ว ก็ได้ไล่ตามอสูรร้ายไปจนถึงบริเวณที่มีเสาหินประหลาดลายล้อม เขาได้ใช้ผงนี้ในการเปิดเผยร่างของอสูรกายนั้น แค่เพียงไม่กี่วินาที ก็ทำให้ผู้คนที่ได้เห็นร่างกายของมัน สติหลุดไปชั่วขณะหนึ่ง รูปร่างของมันนั้นใหญ่โตกว่าโรงนา ทั้งตัวเหมือนถูกเชือกเอามามัดไว้รวมกัน ลำตัวคล้ายไข่ไก่ ขามีเป็นสิบสิบ ก้าวเดินเหมือนกับถังไม้ที่ปิดไม่สนิท ไม่มีส่วนไหนเลยที่มีรูปร่างชัดเจน ทุกส่วนคล้ายกับวุ้น แต่คงอยู่ได้เพราะมีเชือกมามัดรวมกันเอาไว้ มีตาใหญ่ๆ ปูดโปนออกมาเต็มตัว มีปาก 10-20 ปาก ออกมาจากทุกจุดคล้ายกับปล่องไฟ ขยับส่ายไปส่ายมา เปิดแล้วก็ปิด ตัวของมันมีสีเทาที่มีลวดลายไม่เป็นสีน้ำเงินก็สีม่วง เฮนรี่กับเพื่อนนั้นได้เริ่มร่ายคาถา ในวันที่แดดออกกลางวันแสกๆนั้น หลังจากที่เฮนรี่และเพื่อนๆได้ร่ายคาถาไปไม่นาน แสงอาทิตย์ทั่วฟากฟ้าก็ได้ดับลง ปรากฏเมฆสีดำและฟ้าผ่าลงมาโดยที่ไร้ซึ่งพายุ อสูรกายตัวนั้นก็ร้องโอดโอยเป็นภาษาโบราณที่เราไม่รู้จัก รวมถึงชื่อของผู้เป็นบิดาของมันด้วย อย่างยอกโซทอส สุดท้ายอสูรกายตัวนั้นก็ได้ตายลง เฮนรี่รู้ได้ทันทีเลยว่า มันคือฝาแฝดของวิลเบอร์เวสลีย์ลูกของยอกโซทอสที่ผู้เฒ่าเวสลีย์ได้อัญเชิญมาเพื่อให้สมสู่กับบุตรสาวของตนลาวิเนียเวสลีย์นั่นเอง ครับผมก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับในเรื่องคร่าวๆย่อๆของ The Dunwich Horror นั่นเองนะครับผมซึ่งผมได้ไปสรุปมาจากพอดแคสต์ของ Mission to Pluto นะครับก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ Lovecraft เนี่ยก็สามารถไปติดตามกันได้ เรื่องที่ว่าทำไมผมถึงต้องเล่าไอ้ Dunwich Horror นี่ก่อนเนี่ยเพราะว่าจุดแปรผันที่ 4 ในเกมเนี้ยมันคือการเอาการล่าแม่มดในซาเลมกับ Dunwich Horror เนี่ยมาใส่ในหม้อแล้วก็กวนรวมกัน เป็นบทที่เรียกได้ว่าสนอง need ของเฮียนาสุได้อย่างสุดๆเลย เรื่องมีอยู่ว่าไอ้เจ้าเสามารตัวเนี้ยมันได้ทำการเอาตระกูลเวสลีย์เนี่ยลาวิเนียกับผู้เฒ่าเนี่ยมาจากงานเขียนของ HP Lovecraft มาใส่ในซาเลมที่เป็นจุดเอกฐานนี้เพื่อที่จะให้น้องแอบบี้เนี่ยเป็นร่างสถิตของเทพจากต่างโลก ซึ่งก็คือยอกโซทอสนั่นเอง ซึ่งพลังของยอกโซทอสเนี่ยครับเอาง่ายๆเลยคือ ขยับตัวทีเอกภพหายได้ และคุณไม่ต้องมาถามผมว่าเอายอกโซทอสมาสู้กับโอ้ยใครจะชนะเอายอกโซทอสมาสู้กับอะไรนะตัวเก่งๆตัวนู้นตัวนี้ใครจะชนะ คือคุณจะเอาอะไรกับตัวที่แบบแค่แม่งเผลอไอ หรือว่าเผลอจามหรือว่าเผลอขยับตัวนิดเดียวอะระบบสุริยะเราอาจจะหายไปได้เลยอะโอเคนะ จบโอเค แล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมที่โผล่มาในบทนี้และผมอยากจะพูดถึงก็คือตัวของแรนดอฟคาร์เตอร์ตัวของแรนดอฟคาร์เตอร์เนี่ยครับเขาเป็นตัวเอกในผลงานของคุณ HP Lovecraft บางเรื่อง อย่างเช่นThe Dream Quest of Unknown Kandar The Silver Key คือเขาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของ HP Lovecraft ในงานเขียนของตัวเองเลยนะครับ คืออีตาแรนดอฟเนี่ยเขาเหมือนเป็นนักฝันนะครับผม แล้วก็ท่องไปในมิติแห่งความฝันต่างๆ โดยเขาจะมีกุญแจดอกหนึ่งที่เรียกว่า Silver Key นะครับผมหรือว่ากุญแจเงินเป็นตัวเปิดประตูนั่นเอง ซึ่งน้องแอบบี้ของเราเนี่ยก็เป็นกุญแจเงินที่มีชีวิตครับ เพราะว่าคุณแรนดอฟเขาได้บอกเอาไว้ตอนก่อนจบซาเลม ซึ่งตัวของเธอเองเนี่ยสามารถเปิดประตูและปิดประตูที่ไหนก็ได้ในกาลและอวกาศจะเดินทางไปที่ไหนก็ได้ครับ Abigail Williams หรือว่าแอบบี้หรือรู้จักกันในนามกุญแจสู่ประตู เพศหญิง สูง 152 เซนติเมตร หนัก 44 กิโลกรัมถิ่นเกิด อยู่ที่อเมริกาเหนือ รัฐแมสซาชูเซตส์ skill แรกครับ Existence outside the domain การคงอยู่ของนอกเขตแดน ส่วนมากเนี่ยพวก foreigner เขาก็จะมี skill นี้กันนะครับ ก็คือเป็นคลาสของผู้มาเยือนนั่นเอง ด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นร่างสถิตของหนึ่งในตรีมูรติสามเทพเจ้าจากต่างโลกที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยได้ rank EX ไปโดยปริยายครับ คือพลังเนี่ยเวอร์มาก ก็อย่างที่ผมบอกไปจะไปไหนก็ได้ ในกาลอวกาศมิติไหนก็เปิดไปได้ แล้วก็ตัวเธอเองเนี่ยก็เป็นกุญแจด้วยนะ ต่อไปครับ Insanity หรือว่าความบ้าคลั่งนั่นเอง ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าไอ้พวกเทพจากเลิฟคราฟเนี่ยมันจะเล่นเกี่ยวกับเรื่องจิตใจเล่นเกี่ยวกับพวกค่าสติสัมปชัญญะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยน้องนะครับผมจะทำให้ผู้คนที่อยู่รอบๆน้องเนี่ยเกิดความกลัวความกังวล บางคนก็อาจจะสติหลุดไปเลยเพราะว่าไม่เข้าใจถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าว่ามันคืออะไร และเกิดอะไรขึ้น จนถึงขั้นที่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนแนวความคิดหรือว่าโลกของคนคนนั้นไปได้โดยสมบูรณ์แบบเลย คล้ายๆเหมือนโดนสะกดจิตนั่นแหละครับ 3. ความศักดิ์สิทธิ์ระดับ B เพราะว่าเธอนั้นเป็นประตูที่อยู่เหนือจุดสูงสุดของทุกสิ่งทุกอย่างนอกกาลอวกาศ ระดับภัยคุกคามของเธอที่มีต่อโลกนั้น มากมายซะจนไม่สามารถวัดค่าได้ ต่อไปนะครับ Prayer of Faith ด้วยความที่ว่าตัวอาบิเกลเองเนี่ย เธออาศัยอยู่กับผู้ที่เป็นผู้นำทางศาสนา เธอเลยมีการสวดแล้วก็ขอพรประจำวันอยู่ตลอดเวลา ก็เลยได้รับ skill นี้มานะครับผม ต่อไปครับ Loss of Sanity หรือว่าสูญเสียสติสัมปชัญญะ ก็คงไม่ต้องบอกหรอกนะครับว่า <laughs> มันทำอะไรได้ผมเล่าไปแล้ว แล้วก็อีกอันนึงคือ Witch Trial ล่าแม่มด เธอเนี่ยสามารถดึงการกระทำของความโลภแล้วก็ความเกลียด ให้กับบุคคลตรงหน้าโดยที่ไม่มีความรุนแรงครับ และสามารถทำให้เกิดโชคร้ายได้อีกด้วย เรียกได้ว่า skill ของน้องเกิดทั้งหมดเนี่ยมาแนวๆพวกสะกดจิตสติสัมปชัญญะหมดเลยนะตามเลิฟคราฟเป๊ะๆสมบัติวีรชน กุญแจเงินได้ถืออยู่ในมือของฉันแล้ว ถูกสร้างขึ้นจากช่องว่างของกาลอวกาศ และถูกสัมผัสด้วยนิ้วของฉัน พระเจ้าผู้เป็นบิดาเอ๋ย จงก้าวผ่านการหลับไหลของดอกกุหลาบ และจงมาเยือนณประตูบานสุดท้าย คลีฟอร์ดไรซอม ต้นไม้แห่งความว่างเปล่าที่ถูกเติมเต็มด้วยเศษเสี้ยวแห่งแสง ระดับ EX ต่อต้านบุคคล เมื่อทำการใช้นะครับผมน้องแอบบี้เนี่ยจะทำการเปิดประตูไปยังโลกต่างมิติ ที่อยู่ด้านตรงข้ามกับมนุษยชาติ โดยจะสร้างการบิดเบือนของร่างกายและจิตใจของเป้าหมาย มันคือต้นไม้ปีศาจที่เกิดขึ้นพร้อมกับคลีฟอสคลีฟอสเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นแรงทางจิตวิญญาณด้านชั่วร้ายของศาสนายิว และด้วยความที่ว่าน้องแอบบี้เนี่ยครับสามารถครองสติของตัวเองเอาไว้ได้ ระดับของโฮกุเนี่ยเลยลดหลั่นลงมาเหลือแค่ต่อต้านบุคคล ถ้าเกิดว่าจะใช้มันอย่างเต็มกำลังจริงๆเนี่ยมันจะไปถึงขั้นได้ว่าต่อต้านพิภพเลยครับ คือมันเป็นการกลืนกินอย่างไร้ที่สิ้นสุด ยอกโซทอสรู้จักประตู ยอกโซทอสคือประตู ยอกโซทอสคือกุญแจและผู้พิทักษ์ประตูนั้น อดีต ปัจจุบันและอนาคตถูกรวมกันเป็นหนึ่งในยอกโซทอส ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลคือยอกโซทอสและยอกโซทอสคือทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล ยอกโซทอสนะครับผมเป็นหนึ่งในตรีมูรติของเลิฟคราฟเขาเนี่ยเป็นทั้งกุญแจแล้วก็เป็นประตูครับ โดยประตูทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 6 บานก็คือ บนล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของทุกห้วงมิติ ตัวตนของเขานะครับอยู่นอกเหนือกาลอวกาศ เป็นที่ที่แสงจะไม่มีทางไปถึง ถูกผูกติดกับมิติความเป็นไปได้ทุกอย่าง ความแข็งแกร่งเนี่ยก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ จะเอาโอ๊ตมาล้านตัวก็สู้ไม่ได้ ไอเรื่องของประตูเนี่ยนะครับผมมันจะมีบทบาทอย่างมากเลยในเรื่องของ Dreamland หรือว่า Abigail Summer นั่นเอง แต่ว่าผมขอยกย่อไปพูดในคลิปหน้านะครับ เพราะว่าเนื้อหามันจะเยอะมาก ถ้าตามจริงๆเนี่ยยอสทอสเนี่ยเขาเป็นเทพที่ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเทพที่ทำตัวเป็นกลางมาก คือคุณจะขออะไรเขาเขาก็ให้หมดอะอย่างเช่นคุณอยากจะขอความรู้ อัญเชิญเข้ามาก็ให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนเทพบางตัวที่วันๆอาจจะหยุมหัวกู ไอ้ส่วนมากเนี่ยไอ้ที่คนมันจะชิบหายกันเพราะว่าดันไปอัญเชิญเฮียแกมาเนี่ยแหละคือเฮียแกอยู่ของแกดีๆแล้วอ่ะ แล้วแกก็ยังเป็นจุดศูนย์รวมความรู้ทั้งหมดของจักรวาลครับ ให้นึกถึงรากเลย นาสุแกอาจจะเอาคอนเซปต์ของยศทอสเนี่ยมาสร้างเป็นรากก็ได้ก็คือทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ยต่างมีตัวตนอยู่ในรากหรือว่าในยศทอสก็เหมือนกัน ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Abigail Williams แล้วก็ดานิเชอร์เลอร์แล้วก็เรื่องของยศทอสนะครับผมซึ่งมันจะยังมีต่ออีกใน Abigail Summer แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ทำช่วงไหนนะ เพราะว่าผมคิดเรื่องต่อไปเอาไว้อยู่แล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ